สำหรับเรา Nissan Kicks e-Power ไม่ได้ตอบโจทย์แค่เรื่อง Lifestyle อย่างเดียวค่ะ แต่ตอบโจทย์เรื่อง Mindset ด้วย เพราะเป็นรถที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ เอ่อเรียนจบวิศวะเครื่องกลมาค่ะ แล้วก็ตอนนี้ช่วยงานธุรกิจที่บ้านเป็นโรงงานผลิตล้อแม็กค่ะ ก็เลยพอจะมีความรู้เกี่ยวกับรถยนต์อยู่บ้าง ที่อยากได้จริงๆเป็นรถไฟฟ้าค่ะ ปัญหาที่ติดที่ไม่ซื้อเนี่ยเป็นเพราะว่าคอนโดที่อยู่ไม่มีที่ชาร์จรถไฟฟ้าค่ะ คุณพ่อเป็นคนแนะนำ Nissan Kicks e-Power ให้ค่ะ ก็เลยไปศึกษาดูแล้วก็รู้ว่าเครื่อง e-Power เนี่ยเป็นเครื่องที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันตอบโจทย์เรื่องขับสนุกเร่งแรง ไม่ต้องไปกังวลเรื่องหาที่ชาร์จด้วยค่ะ ทุกวันนี้ช่วยธุรกิจครอบครัวอยู่ค่ะ ขับรถจากบ้านมาที่ทำงานเนี่ยตกวันละร้อยกว่าโลได้ค่ะ ขับมาประมาณเก้าเดือนแล้วค่ะ จริงๆรถคันนี้ประหยัดน้ำมันกว่าคันเก่ามากเลยค่ะ แล้วก็ยังขับสนุกเหมือนที่เราขับวันแรก เทคโนโลยีที่ไม่คิดว่าจะใช้เลยคือตัว One Pedal ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ใช้ตลอดเลยค่ะ ก็เวลาขับเนี่ยค่ะ ถ้าเราจะเบรกเราก็แค่ปล่อยคันเร่ง เราไม่ต้องคอยสลับเท้าไปที่เบรกให้เมื่อยเลยค่ะ เวลารถเบรกเองเนี่ยก็จะชาร์จพลังงานกลับไปที่แบตเตอรี่ด้วย ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยค่ะ ฟังก์ชันที่เรามองหาตอนซื้อรถเนี่ยค่ะ ก็คือ Apple CarPlay ซึ่ง Nissan Kicks เนี่ยก็มีฟังก์ชัน Nissan Connect มาให้ด้วย แค่เชื่อมต่อเข้ากับหน้าจอโทรศัพท์ค่ะ ทำให้เราทั้งฟังเพลงแล้วก็ดูแผนที่สะดวกมากๆเลยค่ะ อยากจะบอกคนที่กำลังสนใจ Nissan Kicks e-Power นะคะ ต้องลองขับค่ะ เราจะรู้สึกถึงอัตราเร่งที่เร็วแล้วก็แรง รับรองว่าจะได้รับประสบการณ์การขับขี่แบบใหม่แน่นอนค่ะ